หลังจากกลับเข้าถ้ำตอนเดือนแล้ววันรุ่งขึ้น เมื่อไปก็สั่งว่าทุกองค์ปฏิบัติตนตามปกติ เจ้าของถิ่นไม่ต้องหุงข้าว ไม่ต้องเลี้ยงอาหารหลวงพ่อปานท่านก็นั่งบิณฑบาต คำว่านั่งบิณฑบาตก็หมายความถ้ามานั่งปากถ้ำบาตรปากถ้ำบาตรวางข้างหน้า ฝาบาตรปิดท่านก็นั่งหลับตาเฉยๆ ก็เรียกว่าคณะที่ไปทั้งหมดก็ถือว่าเป็นคณะเถรสองบาท คำว่าคณะเถรสองบาทก็หมายความอาจารย์ทำยังไงก็ทำอย่างนั้น ก็นั่งเรียงจากท่านลงมา แล้วก็ตั้งเข้าสมาธิ ตามปกติ พอเดี๋ยวเดียวก็ได้ยินเสียงบอกคุณทั้งหมดลืมตาได้แล้ว ข้าวเกือบจะเต็มบาตรแล้วแต่ทั้งหมดคนที่ใส่บาตรกลับหมดแล้ว เมื่อลืมตามาก็ปรากฏว่าพบข้าวในบาตรและมีดอกไม้หนึ่งดอกตามเดิม แล้วก็ฉันข้าวกันเสร็จ ข้าวคงฉันกันเวลาเดียว ถ้าถามว่าข้าวฉันเหลือไหมก็ต้องตอบว่าข้าวนี่ได้เท่าไรฉันหมดเท่านั้นไม่เหลือ ก็เป็นที่น่าอัศจรรย์ว่าข้าวเทวดาข้าวนางฟ้านี่ให้เท่าไรเป็นการพอดี บางครั้งบางคราวให้แค่ทัพพีสองทัพพีก็ฉันอิ่มพอดี ให้ครึ่งบ่ายก็ฉันอิ่มพอดี ให้ค่อนบ่ายก็ฉันอิ่มพอดี เมื่อฉันหมดพอดีแล้วอิ่มไม่รู้สึกอึดอัดไม่รู้สึกอึดอัดมีความสบาย หลังจากนั้นหลวงพ่อปานท่านก็บอกว่าคุณทั้งสาม ตอนนี้ไปผมให้อิสระคุณ จงออกเดินไปออกไปจากภูเขานี้ ถ้าไปมีกำหนด7 วันจึงกลับ ไปตามชอบใจของคุณคุณจะไปที่ไหนก็ได้ตามชอบใจ เมื่อเป็นวันที่8ของวันที่สั่งให้กลับมาถึงถ้ำนี้เราจะเดินทางต่อไป ก็กราบลาหลวงพ่อปานกับท่านเจ้าของถ้ำ ถามท่านว่าไปทางไหนดีครับท่านก็ชี้ไปทางด้านทิศ ตะวันตกเฉียงเหนือ ท่านบอกว่าในด้านที่ทิศนั้นมีบึงบรเพชรเป็นบึงใหญ่ มีน้ำใสสะอาด มีผักหญ้าปลาเยอะ มีสัตว์อาศัยสัตว์ทั้งหลายได้อาศัย สัตว์ในป่าอาศัยน้ำในบึงบรเพชรมีมากจะได้ชมสัตว์สวยๆแล้วก็มีภูเขาย่อมๆอยู่หลายลูก จะอาศัยถ้ำแล้วก็ได้เพราะมีถ้ำย่อมๆอยู่เป็นที่อยู่ยังมีความสุข ถามท่านว่าไกลไหมท่านบอกว่าถ้าคุณจะไปผมจะไปส่ง แล้วการไปส่งของผมผมจะไม่เอาตัวไปผมเอาใจไปส่ง แล้วเวลาขากลับนึกถึงผมก็แล้วกันผมจะไปรับ ก็กราบลาท่านแบกกลดขึ้นมาออกเดินทางกันทันทีเวลานั้นเวลาประมาณ4 โมงเช้า ท่านผู้ฟังและท่านอ่านอาจจะสงสัยว่าจะร้อนแดดไหม เวลานั้นที่นั่นทั้งหมดเป็นป่าชัด เดินไปจริงๆก็ไปถึงบึงบรเพชร ใช้เวลาจริงๆไม่ถึง1 ชั่วโมง แค่เดินกับเวลานี้ใช้เวลา2 วันอาจจะไม่ถึงแล้วมั้ง ทั้งที่ท่วงเตียนแล้ว แต่ว่าไปถึง1 ชั่วโมงก็ไปถึงบึงบรเพชรแล้วก็ตรวจพื้นที่ ว่าเราจะหาถ้ำลูกไหนเป็นที่อยู่กันก็ดู ก็ไปได้ชะโงกผา เป็นถ้ำไม่ลึกเป็นถ้ำก็จะเป็นถ้ำก็ไม่เชิงเป็นเขาชะโงกเป็นหลุมเข้าไปหน่อยหนึ่ง พอที่อาศัยหมายความถ้าฝนตกก็ไม่เปียก มีพื้นสูงกับพื้นดิน อาศัยกันอยู่คนละที่ เมื่ออยู่ที่ถ้ำนี้ก็มีความสุข แต่เวลากลางเย็นๆก็ไปเดินเล่น ใกล้ๆกับ บึงบรเพชร กลางคืนบ้างกลางวันบ้างตอนเช้าบ้างก็มีสัตว์ต่างๆมาอาศัยน้ำโดยเฉพาะอย่างยิ่งฝูงช้าง มาอาบน้ำเล่นบ้าง สัตว์ที่น่ารักจริงๆก็คือฝูงลิงกับกระต่าย เจ้าลิงนี่จะไปไหนมันก็ตามไปด้วย จำได้อยู่ตัวหนึ่ง เป็นลิงขาวเผือกใหญ่ เป็นหัวหน้านอกนั้นก็เหมือนลิงธรรมดาถ้าจะไปจำก็อาจจะจำได้แต่ผมก็เหมือนกันจะบอกว่าจำได้ก็ไม่แน่นอนนัก จำลิงขาวเผือกใหญ่หนึ่งตัวก็แล้วกันเป็นหัวหน้าฝูง เธอมักจะแสดงอาการความมีความจงรักภักดีเอาผลไม้มาให้บ้าง มาล้อเล่นเล่นบ้างมาล้อเลียนบ้างเดินเล่นใกล้ๆบ้าง บางทีนั่งเพลินๆก็มันสะกิดเล่นบ้าง มาลืมตาเข้ามาเธอแหกตาหลอกซะบ้างอะไรบ้างเป็นต้น นี่เรื่องของลิง อีกชุดหนึ่งก็พวกกระต่ายกับหมาสุนัขจิ้งจอก ตามธรรมดาสุนัขจิ้งจอกนี่จะไม่ค่อยยอมให้คนพบเห็น แต่ว่าสุนัขจิ้งจอกฝูงนี้ก็มาอยู่ใกล้ๆจะส่งเสียงบอกสัญญาณ ถ้ามีสัตว์ใหญ่ เขาจะลงมาที่น้ำจะสุนัขจิ้งจอกจะเห่า แล้วก็วิ่งเข้ามาหา กระต่ายก็เป็นการเจโดดเข้ามาหาถ้ามีสัตว์ใหญ่มา แสดงว่าในเมื่อเจ้าสองพวกสุนัขจิ้งจอกก็ดีกระต่ายก็ดีเมื่อกระโดดเข้ามาหามานั่งใกล้ๆ แสดงว่ามีสัตว์ใหญ่มาแล้ว แต่ว่าบรรดาสัตว์ใหญ่ทั้งหลายบรรดาท่านพุทธบริษัทเขาก็ไม่ได้สนใจอะไร เขามากินน้ำมาอาบน้ำของเขาเขามาหาความสุขแล้วเขาก็ไปกัน แต่ในยามที่อยู่ถึงเวลา7 วันบรรดาท่านพุทธบริษัท เขาลืมบอกไปนิดหนึ่งก่อนจะเดินทางออกหลวงพ่อปานบอกให้ทบทวนชีวิตในความเป็นมา ตั้งแต่อยุธยา ถึงเขาชอนเดือ เราเคยเกิดมาแล้วกี่ครั้ง มีอะไรบ้างที่สัมผัสมา เกิดมามีชีวิตมีความสุขและมีความทุกข์มีฐานะเป็นยังไงให้ดูเอา คือว่าให้ใช้กำลังสามอย่างคือหนึ่งปุพเพนิวาสานุสติญาณระลึกชาติตัวเอง สองอตีตังสญาณเหตุการณ์ในอดีต สามอนาคตังทญาณเหตุการณ์ในข้างหน้า ใช้ญาณสามญาณนี้เป็นเครื่องรู้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับปุพเพนิวาสานุสติญาณกาติตังทญาณ เมื่อเดินไปเดินมามีความสงบใจสบายๆก็ใช้ญาณสักทีหนึ่ง เมื่อการใช้ญาณความรู้ในบรรดาท่านผู้ฟัง เคยใช้และพิสูจน์มามันมีอย่างนี้ ถ้าเราใช้ความรู้ของเราเองนี่มันผิดบ้างถูกบ้าง บางทีมันก็ถูกแบบเฉียดเฉียดบางทีก็ถูกตรงเลยทีเดียว ผิดก็ผิดไม่ไกลนัก บางครั้งถ้ามีอารมณ์หลวมตัวมากนิวรณ์กวนใจ นั่นจะผิดถนัด แต่ว่าถ้ามีที่ถามมีท่านบอก มีท่านผู้รู้บอก คำว่าท่านผู้รู้นี่ต้องหมายเอามาตั้งแต่พระพุทธเจ้า พระอรหันต์พระปัจเจกพุทธเจ้าพรหมเทวดา จะเป็นท่านผู้ใดก็ตาม ที่ท่านผู้รู้บอกแต่จะตรงตามความเป็นจริงเสมอ จะด้านเรื่องนี้หลวงพ่อปานจึงแนะนำเพราะว่า จงอย่าเก่งแต่ผู้เดียว จงอย่าทำตนเป็นคนเก่ง ถ้าเราทำตนเป็นคนเก่งมันจะไม่เก่ง ถ้าเราอาศัยคนอื่นให้คนอื่นเขาเก่งกว่าเราเราจะมีความสุข มีความสุขด้วย จิตก็เป็นสุขมีความสบายใจความผิดเพี้ยนก็ไม่มีจะได้รับผลตรงตามความเป็นจริง ทั้งสามคนก็นั่งทบทวนกันมา ว่าเราเคยเกิดร่วมกันมาแต่กี่ชาติกี่ชาติมีไหม มีชาติไหนบ้างที่เคยเกิดแยกกันอยู่ ก็มีบางชาติเกิดกันคนละเมืองเป็นเจ้าเมืองคนละเมืองก็มี บางชาติก็เกิดเป็นลูกเศรษฐีบางชาติก็เกิดเป็นลูกคนจน แต่ก็ดีอย่างไม่ถึงกับขอทาน ถ้าจะนับถอยหลังไปตั้งแต่เอากันตั้งแต่สมัยแค่อยุธยาเบื้องต้นอยุธยาสุพรรณอยุธยานะ สุพรรณโบสถ์อยุธยานี่ก็เกิดหลายครั้ง จะนับได้ก็ สัก 5-6 ครั้งละมั้ง ถ้าจะบอกสมัยก็ไม่ดีนะ ไม่บอกสมัยกันดีกว่า แล้วแค่ต้นอยุธยารองลงมาก็เกิดตายแล้วก็เกิดเกิดแล้วก็ตายตายแล้วก็เกิดเกิดแล้วก็ตาย ไปไหนก็ไม่พ้นอยุธยา เพราะจิตมันมีความผูกพันอยุธยาอยู่ และความเป็นอยู่ของชีวิต ความเป็นอยู่ของชีวิตจริงๆก็เป็นการสร้างบาป เกิดไปทุกชาติสร้างบาปทุกชาติแล้วก็สร้างบุญทุกชาติ บาปกับบุญนี่จริงๆมันไม่เข้าดุลกันบาปมันมากกว่าบุญ แต่ว่าเดชะบุญอยู่อย่างหนึ่งก่อนที่จะตาย ทุกครั้งในชีวิตตลอดชีวิตตั้งแต่เด็กยันแก่ สร้างทั้งบุญแล้วก็สร้างทั้งบาป เมื่อยามว่างก็ทำบุญ ยามเกิดศึกสงครามก็ทำบาป ต้องรบ ก่อนที่จะรบกับข้าศึก ก่อนที่จะเข่นฆ่าข้าศึกก็ต้องฆ่าเพื่อนกันซะก่อน ฆ่าผู้มีคุณ ฆ่าผู้มีคุณก็คือวัวควายเป็นต้นวัวควายช้างม้าเป็ดไก่ช้างไม่ได้ฆ่า ม้าไม่ได้ฆ่าเป็ดไก่ฆ่าปลาฆ่า เอาเป็นอาหารของทหาร มันก็ใช้จำนวนไม่น้อยต้องใช้จำนวนมาก แล้วก็ต้องไปรบกับข้าศึกต้องเข่นฆ่าข้าศึก เมื่อรบกันก็ต้องตายกันทั้งสองฝ่ายทั้งฝ่ายเราและฝ่ายเขา เมื่อเสร็จสงครามแล้วก็มาสร้างบุญกันต่อไปในขณะที่สร้างบุญก็สร้างบาป เพราะอะไร อะไรบ้างที่เป็นความสุขของปวงชน ที่เป็นบริวาร ก็จะทำทุกอย่างให้เกิดความสุขแม้แต่บางครั้งต้องแนะนำให้เขาทำบาป แต่เขาประทานอภัยบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลาย เวลานั้นยังไม่ต้องเลี้ยงปลากัน ไอ้เลี้ยงปลาฆ่าสัตว์เนี่ยมันไม่มีความจำเป็นน้อยแต่เรื่องฆ่าสัตว์มีสัตว์ป่า อย่างต้องกินต้องการจะกินเก้งบ้างต้องการจะกินละมั่งบ้างต้องการกินหมูป่าบ้าง ไอ้เรื่องการกินในการเลี้ยงคนในบรรดาท่านทั้งหลายมันก็ต้องฆ่าสัตว์สัตว์มันตายให้ไม่ทัน อันนี้ก็บาป ยามปกติก็บาป ยามสงครามก็บาป แต่ยามปกติมีทั้งบาปทั้งบุญ สร้างวัดวาอาราม สถานที่อยู่เป็นที่บูชาซึ่งกันและกัน สร้างความเคารพสร้างสถานสถูปเป็นที่พักของบรรดาท่านผู้ทรงคุณธรรม สมัยนั้นยังคงไม่เรียกว่าสร้างวัด ก็ว่าทานก็ให้ศีลก็รักษา แต่เรื่องปานานี่สงสัย รักษาปานาจริงแต่สั่งเขาฆ่าสัตว์ ในโทษปานามัน จะพ้นไปหรือเปล่าก็ไม่ทราบ ก็ต้องถือว่าไม่พ้นโทษปาณาติบาตมันก็มาก ตอนนี้ท่านจะมาคุยกันเวลานี้ นี่ที่ป่วยไข้ไม่สบายอยู่นี่ก็โทษปาณาติบาตเป็นเหตุ เป็นการป่วยจริงๆนะเป็นเรื่องปาณาติบาต ทุกคนเมื่อต่างคนต่างนึกถึงเรื่องอะไรได้ก็ถาม ใช้วิธีถาม ท่านผู้รู้ ก็มีท่านผู้รู้ท่านเดียว ที่มาบอกท่านบอกว่าถ้าผมบอกคนเดียวแล้วไม่จำเป็นต้องถามคนอื่น บอกตรงๆดีไหม ก็พูดกันตรงๆอย่าตายถามท่านผู้รู้จริงๆก็คือพระอินทร์ ท่านมาในรูปของคนธรรมดาธรรมดา นุ่งขาวห่มขาวใส่ผ้าสบายเฉียง มีสภาพเรียบร้อย ท่านก็ไม่ได้บอกท่านว่าเป็นพระอินทร์ มารู้ว่าเป็นพระอินทร์จริงๆต่อเมื่อหลวงพ่อปานบอก ท่านบอกว่าสมัยนั้นคุณเกิดเป็นอย่างนั้นดูภาพตามนี้ ก็ดูเหมือนเดินดูโทรทัศน์ เอางี้ก็แล้วกันมันดูของจริง บ้านเมืองเป็นอย่างนี้การปกครองเป็นอย่างนี้พ่อคุณชื่อนั้นแม่คุณชื่อนี้คุณชื่อนั้นเมียชื่อนั้น ลูกชื่อนี้ ว่ากันเรื่อยไปเดี๋ยวตาย ตายก่อนจะตายก็ทำบุญอยู่ขณะอาศัยการทำบุญเวลาจิตใจเวลาจะตายจิตก็นึกถึงบุญ โดยเฉพาะอย่างยิ่งอารมณ์ที่เกาะจริงๆเวลานั้นยังตอนต้นโน้นยังไม่รู้จักพระพุทธเจ้า ถ้าจะพูดกันไปก็บอกก็หมายความก่อนสมัยพุทธกาล ยังไม่รู้จักพระพุทธเจ้าก็นึกถึงเทวดา ที่เคารพ นึกถึงพรหมที่เคารพเขาสอนเทวดากับพรหม มีการให้ทานมีการรักษาศีลตามสมควร อาศัยทานบ้างรักษาศีลบ้างมีความเคารพในพรหมเทวดาบ้าง เวลาตายแล้วบาปก็ตามไม่ทันไปสวรรค์ไปพรหมทุกที แล้วต่อมาไม่ช้าก็มาเกิดอีกมาเกิดเป็นอย่างนี้เกิดเป็นอย่างนั้นท่านก็ชี้ให้ดู ท่านชี้ให้ดูภาพ เมื่อดูแล้วถ้าอธิบายแล้วพวกเราทุกคนก็จด บันทึกหัวข้อไว้เพราะต้องกลับมารายงานหลวงพ่อปาน กรองความว่าอาศัยการระลึกชาติแต่ความจริงไม่ได้ระลึกจริงเป็นการถามกัน ถามท่านท่านตอบพร้อมกับภาพ ภาพไม่ใช่ภาพเขียนไม่ใช่ภาพในจอโทรทัศน์ภาพเป็นเมืองเวลานั้นจริงๆเลย เป็นบ้านเป็นเมืองชัดเราเป็นอะไรบ้างก็เห็นตัวเราทำโน่นทำนี่ชี้นั่นชี้นี่ ทำอะไรจะดูหมดเห็นหมดทุกอย่าง มันก็ดูโทรทัศน์เหมือนกันแต่เห็นเป็นของจริงเต็มทุ่งเต็มท่าไปหมด การยกทัพจับศึกไปตีก็ฆ่าศึก ดีไม่ดีเขาไม่มาตีเราเราก็ไปตีเขา ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะเราระแวงเกรงว่าเขาจะเป็นศัตรูของเรา ถ้าเราไม่ไปตีเขาถ้าเขามีความเข้มแข็งขึ้น เขาก็อาจจะตีเราเราอาจจะเสียท่าเราก็ไปตีเขาก่อนนี่มันก็เรื่องของบาป นั่งดูภาพแล้วก็สลดใจ ท่านก็ไปแนะนำให้ทั้ง4ทั้ง7วัน เวลาที่ท่านมาจริงๆก็เวลาเที่ยงหลังจากเที่ยงแล้วท่านมา ถ้าบอกก่อนเที่ยงท่านไม่มีเวลาว่าง ท่านมาแล้วก็ ขอโทษแต่เดี๋ยวมันลืมบอกความจริงไป คือท่านผู้บอกนั้นท่านไม่ได้บอกว่าท่านเป็นเทวดา ท่านบอกท่านเป็นคนแถวนี้ท่านอยู่ในป่าแต่ท่านมีความรู้เรื่องเมืองต่างๆความเป็นมาของพื้นที่ทั้งหมดท่านรู้หมด ท่านบอกว่าท่านเป็นผู้มีญาณวิเศษ นี่ก่อนที่จะให้ท่านบอกก็ทดพิสูจน์บอกว่าเอาถ้าอย่างนั้น ให้ฉันมองเห็นวัดฉันเดี๋ยวนี้ เพียงเท่านั้นแหละเห็นวัดชัดพระอะไรทำอะไรที่ไหนบ้างเห็นหมด ต้องการเห็นอะไรเห็นอะไรเห็นหมดทุกอย่างนี่เป็นการพิสูจน์กัน แล้วท่านก็มาบอกให้ฟังแล้วก็จด จดแล้วก็มีความสลดใจ ท่านก็แนะนำมาว่าการที่อาจารย์ของคุณแนะนำให้ใช้ปุพเพนิวาสานุตญาณก็ดี อตีตังสญาณก็ดีอนาคตังสญาณก็ดี ทั้งหมดนี้รู้สึกว่าท่านมีความฉลาดมาก ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าปุพเพนิวาสานุตญาณกับอตีตังสญาณ ทั้งสองรายการนี้เป็นการตัดกิเลสที่มีความสำคัญที่เรียกว่าสักกายทิฏฐิ ที่มีความรู้สึกว่าร่างกายเป็นเราเป็นของเราเรามีในร่างกายร่างกายมีในเรา ท่านก็ชี้ดูว่านี่ชาตินี้ท่านเกิดเป็นอย่างนั้น ชาตินี้เป็นลูกคนจนเห็นไหมมีความลำบากขนาดนี้ จนแสนจนไม่ค่อยมีจะกิน แต่ก็คนสมัยนั้นถึงแม้ว่าจนก็ไม่ลำบากเหมือนคนสมัยนี้เพราะของหาง่าย ข้าวป่าเอาหน่อไม้เอาเผือกเอามันมาประเดี๋ยวก็มีกินมีผลไม้ก็มีเยอะแยะ ผักปลาก็เยอะแยะหาง่ายเวลาหาปลาไม่ต้องมีแหไม่ต้องมีอวนไม่ต้องมีเรือตังเก ใช้มือจับ เพราะคนน้อยกว่าปลา ใช้มือจับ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 ได้สองสามครั้งก็พอกินพอใช้ พอกินแล้วก็นำมากินกัน กินปลาก็กินบาป แต่ว่าทุกครั้งทุกสมัยจิตใจประกอบไปด้วยกุศล ทำบุญหนักการทำบุญหนักก็หนักตามฐานะ มีการเคร่งครัดในบุญในกุศล นิยมให้ทานนิยมไหว้เทวดานิยมไหว้พรหม เวลานั้นยังไม่รู้จักพระพุทธเจ้า ต่อมาภายหลังมาสมัยที่รู้จักพระพุทธเจ้าแล้ว คำว่ารู้จักพระพุทธเจ้าคือหมายความว่าประเทศไทย ยอมรับนับถือพระพุทธศาสนา ตอนนี้ก็ยึดพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งท่านก็แสดงให้ภาพให้ดู ว่าสร้างวัดที่ไหนบ้างทำอะไรบ้าง ที่ลพบุรีเนี่ยดูภาพเมืองลพบุรีที่เคยผ่านมา ลพบุรีกับอยุธยาเคยเป็นอะไรบ้างเคยเป็นแม่ทัพจับศึก เคยเป็นแม่ทัพนำกำลังทหารไปรบข้าศึกบ้าง ถ้าอาจจะเป็นอะไรบ้างก็ตามเถอะ อย่าบอกเลย เพราะว่าเกิดมาหลายครั้ง แต่ละคราวก็เจอสงครามทุกครั้ง ในเมื่อพระราชาสั่งรบก็ต้องไปรบ เต็มใจรบหรือไม่เต็มใจรบก็ต้องไปรบ ถ้าจะพูดกันตามความเป็นจริงแล้วก็ถือว่าเต็มใจไปรบ เพราะอะไรเพราะว่า เพื่อความอิสรภาพก็ดี ในอีกการหนึ่งพวกถูกพวกหักหลัง อย่างเมืองที่บอกเป็นเมืองขึ้นยอมไปลูกน้องในวันกลับมาเป็น จะเป็นลูกพี่ แข็งเมืองขึ้นมาอย่างนี้ต้องไปตี มันก็มีความจำเป็น ดูภาพจากนั้นในที่สุดก็ตาย เกิดแล้วก็ตายทุกที แต่ก็น่าขอบใจกำลังใจของตัวเอง ว่าสะสมบาปไว้มหาศาลยังเป็นหนี้บานเจ้าเวลานี้บาป ดูบาปแล้วกองพเนินเทินทึก แต่ว่าเวลาจะตายเกาะบนจุดใดจุดหนึ่ง ที่สั่งสมบุญไว้ก็มาก เกาะบุญขึ้นสวรรค์ไปทุกที เวลานี้บาปนี่ตามมาเร่งงานนี่มันป่วยไม่หยุด นี่กำลังที่พูดในวันนี้ตั้งใจว่าจะนอนให้มันหลับมันไม่หลับ มองดูเวลามันเข็มนาฬิกาอยู่ที่เลข2ใกล้เลข3มันก็หมายความตีสองใกล้ตีสามมันไม่หลับไม่หลับก็ลุกมาพูดอย่างคงง่วงนอน ก็ลงความว่าอยู่ที่นั่น7 วัน เดินไปเดินมาป่าในสถานที่นั้นก็เป็นดงรังเป็นต้นรังโสงสะพรั่ง ป่ารังนี่สวยไม่มีอะไรเกะกะข้างล่างเหมือนกับเสาตั้งขึ้นไปมีใบอยู่บนยอด มีความสงบสุขบางครั้งก็เดินไปพบฝูงช้างช้างก็ใจดี ไปพบฝูงช้างเข้าช้างหัวหน้าเป็นช้างสิ้นดอก้มคุกเข่าลงข้างหน้ายกงวงขึ้น แสดงความคารวะ ทักทายมันก็ไหว้ยกมือไหว้ ช้างลูกน้องต่างๆเขาก็ทำเหมือนกัน ถ้าบางคราวเดินไปไกลเกินไปหิวน้ำบอกเขาปูที่ไหนมีหนองน้ำบ้างไหมน้ำใสๆอยากกำลังหิวน้ำน้ำในกระติกหมด ช้างที่เป็นหัวหน้าหันมาคุกเข่าเท้าแล้วก็ลุกเดินแล้วก็นำหน้าไป พอถึงที่บ่อน้ำก็เชียงงชี้ให้ดู เราไปที่ตรงนั้นก็ปรากฏว่าพบหนองน้ำก็ได้กินน้ำตามความต้องการมีช้างก็เป็นมิตรที่ดี ทั้งเสือทั้งช้างไม่เคยมีสัตว์ประเภทไหนที่จะทำอันตราย เสือก็เจอเขาก็เดินเฉยๆก็เดินเหมือนกับเราเดินหลีกแมวบนบ้าน เสือกับแมวรูปร่างคล้ายคลึงกันแต่เสือโตกว่า เสือเราเดินไปเสือเดินมาเสือก็เดินเฉยเราก็เดินเฉย ถ้าถามถึงความรู้สึกเวลานั้นก็มีความรู้สึกอย่างเดียว ว่าเวลานี้เราพร้อมแล้ว พร้อมที่จะไปนิพพาน จะไปได้หรือไม่ได้จิตใจเราพร้อมจะไปนิพพานอย่างเดียว เห็นความเกิดความแก่ความเจ็บความตายจากปุพเพนิ วาสานุติญาณก็ดี อตีตังสญาณก็ตาม มันมีความเบื่อในความเกิดเสียจริงๆ มันเกิดแล้วก็แก่แล้วก็เจ็บแล้วก็ตายเกิดแล้วแก่แล้วก็เจ็บแล้วก็ตาย ในวาระถึงความเป็นผู้เป็นใหญ่เป็นโตมาท่าทางคึกคักห้าวหาญ ข้างนอกท่าทางแกร่ง แต่เข้ามาในบ้านมาที่จ๋อง หมดเรี่ยวหมดแรงนอนเขลง ใจก็เหนื่อยกายก็เหนื่อย และความป่วยไข้ไม่สบายมันก็ไม่เลือก คนฐานะเช่นใดมันก็เอา และความแก่ก็ไม่เลือกคน ความตายก็ไม่เลือกคน เป็นว่าการเห็นสัตว์คิดว่าสัตว์จะทำร้ายจะไม่มีความรู้สึกอะไร ความรู้สึกเวลานั้นคิดว่าถ้าตายเมื่อไรขอไปนิพพานจุดเดียว ทั้งที่กำลังปรารถนาพุทธภูมิไม่ได้ปรารถนาพุทธภูมินั่นเป็นอารมณ์ แต่อารมณ์ที่แท้จริงของเราพุทธภูมิก็ต้องการนิพพาน คือคนต้องการเป็นพระพุทธเจ้าเขาต้องการไปนิพพาน แต่ว่าต้องการจะสอนคนอื่นก่อนตอนนี้เราเอาละ ถ้าพระพ่อปานชวนให้ปรารถนาพุทธภูมิเราก็เอาด้วย เอาอย่างคนตามท่านมันก็ไม่แน่นอนนัก จิตใจก็หวังพุทธภูมิแต่จิตใจหนึ่งว่าถ้าไปนิพพานได้เมื่อไรก็ไปเมื่อนั้น พระครูที่สอนมาท่านก็สอนบอกว่า ท่านก็สอนให้แนะนำให้หวังนิพพานเป็นที่ไป การปรารถนาเป็นพระพุทธเจ้าถ้าไม่รู้จักนิพพานก็เป็นพระพุทธเจ้าไม่ได้ ก็รวมความว่ากำลังใจมีกำลังใจเป็นปกติ ใจเป็นปกติจริงๆเห็นสัตว์ทุกประเภทจิตมันเฉยหมด ก็เหมือนกับเห็นมิตรที่ดีถ้าถามว่าใช้คาถาอะไร ก็ตอบว่าคาถาที่ใช้จริงๆคืออารมณ์ใจทรงพรหมวิหารสี่อันนี้เป็นไม่ได้ พรหมวิหารสี่นี่ต้องทรงทุกลมให้ใจเข้าออก ขณะใดที่ตื่นอยู่จิตจะทรงพรหมวิหารสี่ตลอดเวลา ถามว่าพรหมวิหารสี่กันอะไรได้ไหม ก็ต้องขอตอบว่าพรหมวิหารสี่กันอารมณ์กลุ่ม อารมณ์จะไม่กลุ่มเพราะความโกรธ อารมณ์จะไม่กลุ่มเพราะความอิจฉาริษยา อารมณ์จะไม่กลุ่มเพราะเหตุปกติธรรมดาคือร่างกายป่วยไข้ไม่สบายถือเบรกขาเข้าไว้ อารมณ์จะไม่กลุ้มในเมื่อเจอสัตว์ร้ายถ้าคิดว่าสัตว์มันจะกินก็เฉย ตามใจมัน ให้ร่างกายเป็นอาหารมันแต่บังเอิญสัตว์มันก็ไม่กินในบรรดาท่านพุทธบริษัท เป็นว่าถึงกำหนด7 วันก็นึกว่าจะกลับ พอดีท่านเจ้าของถ้ำจะไปรับหรือไม่ไปรับก็ตาม แต่ว่าท่านผู้ทรงคุณนุ่งขาวขาวท่านถามว่าจะกลับใช่ไหม ก็บอกกลับเรียนว่าถึงเวลาวันที่8แล้วต้องกลับฉันเช้ากลับท่านบอกไม่เป็นไรนิมนต์ฉันเช้าเถอะ ผมจะส่งท่านเวลาที่ฉันฉันข้าว เมื่อขณะพอฉันข้าวเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ปรากฏว่านั่งอยู่ที่ถ้ำชอนเดือ กำลังฉันข้าวอยู่ในกำลังฉันข้าวก็คิดว่าอยู่ที่ใกล้ๆบึงบรเพชร แต่ว่าพอฉันข้าวเสร็จปรากฏว่านั่งอยู่ที่ปากถ้ำชอนเดือ หลวงพ่อปานเห็นแล้วก็ยิ้มแต่บอกเสียท่าแล้วหรือ บอกใช่ครับ ท่านถามว่าคนนุ่งขาวขาวที่ไปสอนคุณคุณทราบไหมว่าใคร ผมไม่รู้ครับ ถามว่าสังเกตลูกตาหรือเปล่าบอกสังเกตครับ แต่ไม่มีเวลาสนใจในท่านต้องการอย่างเดียวคือคำที่ท่านแนะนำถ้าคำที่ท่านแนะนำแล้วก็บันทึก ก่อนที่ท่านจะมาผมก็บันทึกสิ่งที่แล้วมาแล้ว แล้วท่านเวลาท่านมาพูดให้ฟังท่านแนะนำทั้งศีลทั้งธรรม และทั้งเรื่องราวในอดีตก็รับฟังท่าน พระปานบอกนั่นคือพระอินทร์นะ พระอินทร์คือใครพวกคุณก็ทราบแล้วใช่ไหมทุกคนก็บอกว่าทราบอรบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลาย เรื่องเขาเข้าถ้ำชอนเดือยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะแต่พวกเรื่องของเราจริงๆจะหมดกันนะแต่ว่าชอนเดือ นี่จะเอาเรื่องของเจ้าของถ้ำชอนเดือมาเล่าต่อให้มันจบไปเลยจะได้ไม่ไปยุ่งภายหลังอรบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่าน เวลานี้ก็หมดเวลาแล้วขอลาก่อนขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคลสมบูรณ์ผล จงมีแด่บรรดาท่านพุทธศาสนิกชนผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี